สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผม บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้องมื้อนี้ก็เลิกดึกแน่ผมนี่เลิกงาน3 ทุ่มครับผม นี่ครับผมพี่น้องเลิกงาน3 ทุ่มครับ มึงโอทีก็ได้เท่าไหร่แล้วพี่น้อง โอ้ ไปโอที45แล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ไงครับผมมื้อ งานว่าทันครับผมหัวหน้าเลยให้เลิกดึกแน่ครับผมพี่น้องมื้อนี้นะ ผมครับผม โอ้มีคนเลยเด้อมื้อนี้ ผู้เดียวพ่อรอดเลยครับผมพี่น้องเลย อันนี้กับรถซาโจยังไม่ได้มีบ้านเลยที่พี่น้อง กลับดึกเดือครับผม บางมื้อเที่ยงคืนก็ยังพอได้กลับบ้านอยู่พี่น้อง เจ้าเขาเอาเวลาไหนไปพักเนาะบางมื้อก็ดี ไม่ครับผม เลิกงาน3 ทุ่มได้โอ ซัมมื้อนี้ผมได้โอที 3.75พอดีครับผมพี่น้อง ซ้ำค่าแรงมื้อนี้อ่ะพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็โอ้ ประมาณ2,000ปลายเกือบ3,000บอกครับผม แต่โอทีก็ 3.75แล้วนะพี่น้องแต่โอทีก็ได้หลายแล้วดิ เอาไปแต่วัด
เอาขยะไปทิ้งไป
ฮะ
ขยะไปทิ้งครับ
ขยะอีหยัง โอ้เขาได้ปะ
แม่ครับ
โอ้ไป
เอ้ย
โอ้ไงครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผมพี่น้องเดี๋ยววันนี้ที่เสนอเมนูแซ่บๆพี่น้องเบิ้งนะครับผมไปเบิ้งกันเลยครับโอ้ฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้อง เมื่อยแหละครับ สำหรับมื้อนี้ผมจะเสนอเมนูนี่ครับผมพี่น้องเป็นเมนูไอ้ น้ำพริกหนังไก่ครับผมเนี่ยพี่น้องเอาออกมาละลายน้ำแข็งไว้ละ เดี๋ยว เซามีแห้งอย่างน้อยก็นะผมความเฮ็ดนะกินข้าวนำกันนะครับผมพี่น้องไป เมื่อยครับผมพี่น้องเลย ลอยเอแล่ครับผมมื้อนี้ เพิ่มน้ำตาลถึงน้อยก็แล้วผมบ่ไหวพี่น้อง ถ้ามีแห้งเนาะน้ำแข็งก็เฮ็ดเอาดิครับผม อันนี้ถาดไปเฮ็ดน้ำแข็งนะพี่น้องก็เลยมาญี่ปุ่นใหม่นะ ถ้าตู้เย็นถ้าเป็นตู้ยังไงนะมันก็จะมีซองเฮ็ดน้ำแข็งให้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตู้น้อยก็ซื้อ อันนี้มาใส่น้ำแล้วก็ใส่ซองฟรีซไปเอาอันนี้ซื้ออยู่ร้าน100 เยนครับผมพี่น้องที่ผมไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม เดี๋ยวกินน้ำหวานหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเฮ็ดเมนูนำกันมื้อนี้ โอ้ไง เฮลบอย พอได้แก้อยู่ดิครับผมเลิกงานมาไม่เมื่อยก็ดี ว่าสิเฮ็ดไอ้หวานเย็นไว้กินนี่นะพี่น้อง เฮ็ดหวานเย็นแล้วก็มัดใส่ถุงไหมไปจังสมัยเป็นเด็กน้อยเห็นไหมครับผมอัน ละบาทตะกี้นะพี่น้อง กินที่โรงเรียนเนาะตะกี้เนาะใส่นมพร้อม อันนี้เป็นนมจืดด้วยพี่น้อง โอ้ใส่นมเข้าไปสีสันนะพี่น้อง โอ้ เมื่อย เฮ็ดบ่บุญมากินก็เลยคือข้านเด้อพี่น้องต้มมากินแล้วเป็นอย่างคน <laughs> บ่เฮ็ดมื้อก็คือพี่น้องกินได้บ่ที่นะครับผม พี่น้องมาตามแก้วครับผม มีแหงยาวๆไปให้เรากินก็นะผมนะพี่น้องเดี๋ยวมันสิเดือดครับ เดี๋ยวกะทิ ที่ซอยเครื่องเสือก้อนพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น หอมแดงนะครับผมก็จะเป็นกระเทียม ซอยแล้วก็เอาไปเคี่ยว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่นะครับผมหนังไก่ที่ว่าผมไอ้แบงมากินไว้ผมก็เลยเอาหนังไว้นะครับผมพี่น้องจะมาเฮ็ดเป็นเมนูน้ำพริกหนังไก่ครับผมพี่น้องเอาไปคลุกกินกับข้าวเจ้าร้อนๆเนาะ ก็จะเสียบวะก็จะมีพริกแห้งพร้อมแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับผมอันนี้ซื้อจากรถไทยเลยนะพี่น้องใบมะกรูด เฮ้ยไงนะครับผม นี่แหละเลิกงานมาก็ดีพี่น้อง ไม่เห็นอายุในกินยังซี่แล้วคันอยู่บ้านเขาก็เวียตลาดนัดแล้วก็เลี้ยวแล้วนะครับผมคันอยู่ไทยก็เบิดมองซื้อกินเนาะยามเลิกการเลิกงานพี่น้อง30 บาทก็อิ่มแล้วนะครับผมอยู่บ้านเขานะอีดีผมว่าสะดวกสบายดีไหม ทางเข้าหอนี่ก็ต้องมีม่องซื้อกินละเป็นบ่ล่ะพี่น้องยามมื้อแลงสิเนาะ ปื๊ดบ่อยาก ก่อนไปเฮ็ดงานก็ซื้อคันเบี้ยกับเข้าโรงงานก็ซื้อข้างนอกเข้าไปกินจังซี่นะพี่น้องคันคนโรงงานที่เป็นจังซั่นดิ บางคนเฮ็ดเป็น10 20 ปีเบื่อเอาเข้าโรงงานพี่น้องซื้อไปนอนกินถุงไปกินเอาจังซี่นะ <laughs> บางคนก็ห่อไปเนาะ แต่ว่าซื้อกินน่ะมันดีกว่าเด้คันอยู่ไอ้ไทยน่ะ มันประหยัดกว่าเราซื้อมาเฮ็ดกินเองนี่พี่น้องพี่น้องเชื่อผมบ่ ผมลองเมื่อตอนผมอยู่ไทยอะพี่น้อง ผมซื้อมากินมาเฮ็ดกินเองน่ะคาบนึง เที่ยนึงกินได้อยู่ประมาณเฮ็ดหม้อนึงเนาะเฮ็ดหม้อนึงกินได้อยู่ประมาณ2คาบ3คาบนี่แหละพี่น้อง ก็ต้องเอาไปซื้อเอาเป็นถุงมากินถุงละ30 บาทบ่ล่ะ2คาบก็สิ60บ่ล่ะบัดนี้เราซื้อมากินวัตถุดิบซื้อไก่ซื้อตะไคร้ซื้อนั่นซื้อนี่แน่โอ้เบิดหลายก็เราซื้อมากินสำเร็จมากินครับผม นี่เลยผมไปเรียกผมเฮ็ดมากินเนาะโอ้บ่ไหวหรอกว่า ก็เลยพากันซื้ออาหารสำเร็จกินเอานะครับผมหลังๆมาที่งานที่กรุงเทพนะพี่น้อง บางที30 บาทก็อิ่มแล้ว40 บาทก็อิ่มแล้วบ่ล่ะเข้าห้องกับมื้อนึงกินอยู่บ้านอยู่ห้องมันบ่ล่ะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหอมนะครับผม เจียวหอมแล้วก็เจียว กระเทียมนะครับผมพี่น้อง แรงงานคนนี้สู้มาหลายปีบ่เคยท้อถอย
โอ้ยไม่ดี
เจียวหนังซะก่อนพี่น้องใส่น้ำมันไปจากน้อยครับผม เดี๋ยวน้ำมันในไก่มันก็สิออกมาให้เก่านะครับพี่น้องใส่พรบ่ติดก่อนนะครับผม เฮ้ยไม่ เอาไปกินน้ำนี่เข้าไปแล้วมันยังทรงมีแหงยาวๆเลยครับผมพี่น้องนี่ โห คักปะเนี่ย นี่พี่น้องว่ามันสะดวกสบายบ่คิดว่าจังซี่นะมันได้สะดวกสบายเด้ครับผมพี่น้องถ้าเราอยากกินอีหยังนั้นบ่ล่ะ ซื้อหมูก็เฮ็ดแล้วก็มาซอยมาแบ่งไว้จังซี่นะถ้าเรายามเราเลิกงานมาเมื่อยๆจังซี่บ่ มันประหยัดเวลากว่ากันเด้ผมว่า โว้ว โว้ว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  แซ่บบ่แซ่บจะได้รู้กันครับผม <laughs> นี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับผม พอละเดี๋ยวมันสิขมโพดพี่น้อง นี่ครับผมปิดแก๊สเลย เอาน้ำมันออกสักก้อนครับประเทศ นี่ครับผม ไอ้นี่ผมก็ซิเกียวเครื่องต่อเลยนะครับผมพี่น้องเกาน้ำมันเกานี่แหละน้ำมันไก่นี่แหละครับผมเนี่ย ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็พักเสด็จไว้สักก่อน เตาขึ้น ชุบมันนี่ก็สิเกียวหอมแดงก่อนนะครับผมพี่น้องเพราะว่าหอมแดงมันค่อนข้างที่สุกยากนะครับผม กระเทียมนี่คาเดียวมันกระเหลี่ยงแล้วนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมหอมแดง บ่ได้แล้วครับผมต้องทำเวลาพี่น้องมันดึกแล้วเนาะ เลิกงานมาไม่เมื่อยไม่เห็นมากินซี่มันกับมีความสุขเฮ็ดหรอพี่น้อง ดีกว่าเขาเลิกกันมาแล้วอาบน้ำนอนเลยนะโอ้ยังเมื่อยตื่นครับผมพี่น้อง มันไม่ได้เฮ็ดแนวที่เขามักเนาะมัน ไม่ได้ผ่อนคลายนะครับผมพี่น้อง สำหรับผมแล้วผมเลิกงานมาเมื่อยเนี่ยผมมาเฮ็ดแนวกินซี่นะผม มีแห้งได้เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยนะครับผมพี่น้องดีดีรู้สึกดีไหมพอได้มาเฮ็ดแนวยุ่นแนวกินจังซี่แล้วนะครับผมพี่น้อง เหมือนมันผ่อนคลายไปในตัวแบบพี่น้องเป็นคือผมบ่ <laughs> ดีดีดิ นี่ครับผม แวบเชแวบนะครับผมบัดนี้กะ เอาไปพักน้ำมันไว้สักก่อนเอาใส่ไก่เลยใส่หนังไก่ไปเลย ชูชูชู นี่ครับผม มาที่นี่น้ำมันกะ เกี่ยวกระเทียมต่อครับผมบัดนะ <laughs> คุ้มค่าวะพี่น้อง นี่ครับ บัดที่นี่กะสิเกี่ยวกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ชั่ว กระเทียมนี่ขาวเดียวครับผมพี่น้องไฟร้อน ขาวเดียวกระเทียม แต่ว่าคันถ้าเลี้ยงหลายกระโคมเด้ประเภทกระเทียมนี่ครับผม เอาพอดีพอดีเนาะ มาโอ้โอ้ไหม้แล้วพี่น้องไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้วครับผมไหม้แล้ว ขาวเดียวครับกระเทียมนี่ นี่ครับผมเรียบร้อยเทใส่กันไว้เลย แล้วนี่ก็สิเป็นพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับผมพี่น้อง ทอดพริกแห้งกับใบมะกรูดใส่นะครับแบบนี้ นี่ครับผม ปั๊บ ชวบนี่ครับผม นั่นก็สิเป็นทอดอย่างก่อนวะ ทอดพริกแห้งก่อนนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม พริกแห้งซื้ออยู่เนี่ยเผ็ดเผ็ดพี่น้องอันนี้ซื้อมาจากร้านเวียดนามเด้นะ ร้านที่ผมไปซื้อของหลายๆคนนะพี่น้อง อ้าว บรรลัยแล้วครับผมพี่น้องทานเตาแก๊สเบิดครับผม <laughs> โอ้ยสูตรไดโนบาทที่นี่ครับผม ได้กินบ่เนาะ มันเตาแก๊สแต่ดึกดำบรรพ์แล้วพี่น้องมันได้ใส่ทานเด้ทานจุดไอ้ไฟมันอะ เนี่ยผม มันต้องใส่สูตรดัดแปลงบ้านเราตัว <laughs> ทานเบิดพี่น้องกูว่า หวังว่าที่ใส่ได้เด้อนะ <laughs> สูตรไหมพี่น้องสูตรไหม หวังว่าจะใช้ได้นะ หวังว่าคุณต้องติดนะ หวังว่าคุณต้องติดนะ เนี่ยนะว่ามีเสียงกักเสียงแก๊กเลยพี่น้อง เนาะเดี๋ยวผมไปหาท่านก็ครับผม ตายแล้ว <laughs> ได้แล้วครับผมพี่น้อง ได้หาท่านเก่ามาใส่ครับผมมัน3ก้อน โอ้ยเนาะ แต่ที่ยังเว้ย พี่ขมละซีอมน้ำมันเราอะทีนะ นี่ครับผมโอ้โห พริกกระซิบแตกว่ะ อันนี้ก็สิเป็นพริกแห้งด้วยพี่น้องเดี๋ยวคั่วพริกแห้งก่อนนะครับผมทอดพริกแห้งก่อนมาเลยล่ะ นี่ครับผมในการละ เทใส่ มันนี่เดี๋ยวแต่ไอ้ทอดใบมะกรูดนะครับผมมาที่นะ บัดนี้เสียบดังหินๆด้วยบัดนี้ครับผมทอดพริกแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะน้ำมันกระเทียมใส่คือเก่าครับผม นี่ครับผมเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันตรายอันตรายที่ครับผมทอดใบมะกรูดนะ <laughs> รายการอะไรนะพี่น้อง ไม่ไปก็นี่มันก็ซี่ขมนะครับผมนะ ได้การครับผมปิดแต่ว่าไอ้ใบ มะกรูดนี่เราก็ต้องแยกไปก่อนนะครับผมพี่น้องใบมะกรูดนี่เอาใส่ทีหลัง นี่ครับผมครับนี่ครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กรอบปะพี่น้องว่า หอม ว่ะลาบเป็ดตรงนี้เนาะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งแล้วก็จะเป็น หอมเจียวแล้วก็จะเป็นกระเทียมเจียวแล้วก็จะเป็นหนังไก่อยู่ข้างล่างนะครับผมหนังไก่ก็จะเป็นทอดใบมะกรูดพี่น้อง แต่ถ้ามาเบิ่งกันว่าผมจะเฮ็ดจังไหนนะครับผม มันจะเป็นน้ำพริกบอลหรือว่ามันจะเป็นอีหยังนะครับผมพี่น้องไปนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเครื่องปรุงนำกันครับผมว่าใส่อีหยังแน่นะครับ อ่ะครับผมอันดับแรกกะเท วัตถุดิบมาลงไปนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงนะครับผม ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับผมพี่น้องแล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับผมนี่แล้วก็น้ำตาลนะครับผมพี่น้อง นี่ แล้วกับผงชูรสนะครับผมพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยบ่ใส่ก็สิบ่แซ่บนะครับผมพี่น้อง นี่ขาวจุนพูนเลย <laughs> แล้วก็ตามด้วยพริกผงนะครับผมมาพริกเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวไม่อยากใส่หลายบันไหนดิพี่น้อง นี่พอละมันจะเผ็ดโพดครับผม มาที่นี่กะ คนให้มันเข้ากันดีๆครับผมมาที่พี่น้อง หอมหอมเลยเหรอครับผม โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง ผมบอกเป็นตะแซ่บครับผมคุณน่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะซีให้ทุกคนเบิ้ง พี่น้องเบิ้งตอนนี้ ว่ะนี่ครับผมใส่พริกแห้งพร้อมเลย ว่ะทุกคน โอ้ แซ่บใส่พี่น้องกินกับข้าวเจ้านี่ได้การเลยครับผม แซ่บๆครับนี่ครับพี่น้องวันนี้ก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดทอดนะครับผม โอ้ เสร็จสับเรียบร้อยครับน้ำพริกหนังไก่ครับผม ยั่วๆเลยครับน้ำพริกหนังไก่ครับผมทุกคน แซ่บๆเลยครับผมพี่น้องเบิ้งรสครับผมเบ้ยว่ะ แซ่บๆเนาะพี่น้อง โอ้ย่างหอมครับผมพี่น้องมาครับผมมาเลย คุณครับผม น้องเบิ้งครับ ว่ะ นี่กินซูเบิ้งสดซูเบิ้งเด้อครับผมแซ่บบ่แซ่บ ต้องเลือกพี่น้อง นี่ครับผม การกินน้ำพริกกากหมูที่ถูกวิธีพี่น้อง นี่ เราต้องเอาใส่ข้าวสวยอย่างเดียว ข้าวฮ้อนๆเลยพี่น้องควันหุ้ยๆเลยครับผม น้องก็ต้องจักกันเป็นสีเลย ให้มันเข้าเครื่องดีๆเนาะเข้าเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง ว่ะ ทุกคน โอ้ผมอยากให้พี่น้องได้กินน้ำได้ป่ะครับผมเนี่ย พี่น้องอู้แซ่บดีครับ เอา พี่น้อง ย่างเสียบเลยครับผมนี่ ลองให้กินเบิ้งด้วยครับผมทุกคน นี่ครับ ครับผม เราต้องจับให้มันเข้ากันดีๆก่อน โอ้เฮ็ดหยังก็แซ่บไปเบิดพี่น้อง กินหยังก็แซ่บไปเบิดครับผม <laughs> นี่ครับทุกคน สุดยอดอีหลีพี่น้อง พริกทอดครับ หมูกับเผ็ดขึ้นดังเลยครับผมพี่น้อง ว่ะ แซ่บพี่น้องเผ็ด อู้เผ็ดพี่น้อง <laughs> อู้เผ็ดบักคักครับผม เผ็ดครับผม โอ้ ปุ่นพี่น้องอย่าบอกหลายเลย กินได้อีกประมาณ3คาบเลยนะครับผม มื้ออื่นเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงของมื้ออื่นแล้วก็ตอนเลิกงานของมื้ออื่นนะผมพี่น้องนี่ จัดเป็นมุมไว้แล้ว <laughs> คุ้มค่าว่าครับผมเมนูนี้คุ้มค่าได้น้อง ซ้ำกินได้4คาบเลยได้เดียวครับผม โอ้แซ่บครับผมพี่น้องลองให้กินเบิ้งนะครับผม ผู้ใดเฮ็ดเบิ้งแล้วอยากกินพี่น้องเฮ็ดตามเลยนะครับผมแซ่บแน่นอนนะครับผมเอาละครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องกับพี่น้องกินสู้พี่น้องเบิ้งนะครับผมมื้อนี้ก็เลิกงาน3 ทุ่มพี่น้องโอ้เมื่อยแหงมื้อนี้ครับผมพี่น้องงาน มันเสียหลายแล้ววันนี้หัวหน้าก็เลยบ้องเฮ็ดโอนะครับผม ก็เลิก3 ทุ่มได้โอ 3.75 ไปได้ครับผมมื้อนี้โอ้มื้อนี้ก็ได้คิดเป็นเงินไทยก็ได้โอ้หลายบาทเติบอยู่นะครับผมพี่น้องรวมค่าแรงพร้อมแล้วนะครับผมบวก OT ไปอีก 3.75 ครับผมพี่น้องโอ้ได้หลายอยู่นะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะได้จังซี่ซุมื้อซุมื้อก็สิดีนะครับผมแต่ว่ามันก็บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้เขากฎหมายเขากำหนดให้เราว่า OT เดือนหนึงบ่เกิน60ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็60ชั่วโมงนี่บ่เกิน6เดือนต่อปีนะครับผมพี่น้องที่ว่า OT หลายๆนะครับผมเพราะว่าเขาไอ้ เขาค่อนข้างที่สิบังคับใส่กฎหมายเลยนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ เพราะว่าหัวหน้าว่าคนประเทศเขามันตายหลาย หนึ่ง เฮ็ดงานหนัก สอง แล้วก็เวลาพักผ่อนน้อยนะครับผมพี่น้อง อันนี้หัวหน้ามาเว้าสู่ฟังแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็จะได้โออยู่ประมาณ 40 50 60 40 50 60 อยู่ประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง เอานะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็เป็นคลิปจั่งซี้แหละครับผมพี่น้อง เลิกงานมาก็กลับมาเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผม จั่งใดแล้วผมก็ฝากทุกคนกดติดตามให้นำด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอีหยัง ผู้ใดอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ว่าจะทักเข้าไปในเพจเฟซบุ๊กม่อนซังชาแนลก็ได้นะครับผม ผู้ใดอยากคุยกันสดๆ พี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์นะครับผม ถ้าอาทิตย์ใดผมเข้ากะเช้านะครับผมพี่น้อง ประมาณช่วง 2 ทุ่มญี่ปุ่น 6 โมงแลงประเทศไทย ไปเจอกันอยู่ช่องติ๊กต็อกผมได้นะครับผมพี่น้อง ไปไลฟ์สดคุยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับผมพี่น้อง พักผ่อนก่อนนะครับผม มื้ออื่นก็สู้งานต่อ สวัสดีครับผม